ให้นางแบบฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนะคะโอ้ สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์เยลลี่พีชกันค่ะ ใครบอกว่าคอนเทนต์เดิมๆฮะก็เดิมจริงๆแหละ <laughs> อะไรพี่บ่า ก็ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าเราจะใส่ส่วนผสมที่พิเศษกว่าเดิมอย่างอันนี้ไม่เคยใส่มาก่อนนะนี่อะไรรู้หรือเปล่า น้ำยาอนามัยนะคะพรีชเลยเนาะวันนี้จะมาทำให้เขาค่อนข้างที่จะ เอาเป็นเยลลี่ที่สุดนะคะถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามไปดูกันเลยค่ะมาค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่กาวน้ำใสลงไปนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่า3เลยนะคะ เราจะทำให้เขาเป็นสีชมพูอ่อนๆเนาะ ประมาณสัก ครึ่งหยดได้ค่ะ ขอใส่กากเพชรสีชมพูนะคะโรยลงไป ให้นางแบบฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนะคะโอ้ สวยมาก คนเลยถ้าสีใสนะเขาก็ยังคงเป็นกากเพชรนะคะใส่เยอะมากเลยทุกคนสวยดีสวย ขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนสำคัญเราจะใส่น้ำยาอนามัยของบีไนท์ลงไปนะคะ2ปั๊ม อันนี้เราต้องการให้เขาได้กลิ่นนะคะได้กลิ่นความเป็นพีชที่หอมๆค่ะดู หอมมากเลยนะคะกลิ่นนี้ ใครเคยใช้ก็คอมเมนต์นะ ขยี้ขยี้ ให้ละลายให้หมดเนาะ หอมก็ค่ะจะใส่น้ำยาปาปาภาเนาะ สักฝาหนึ่งแต่ว่าต้องคนด้วยนะคะตอนที่ใส่น้ำยาลงไปก็ต้องคนด้วยค่ะ น้ำยาหยด2หยดก็ต้องคนเนาะ นี่คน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 ตะล่อมตะล่อมตะล่อมคนคนคนแบบนี้นะ ไม่งั้นมันจะกลืนไปหมดเลยค่ะจะไม่รู้สึกถึงความเป็นกาว มันจะเป็นแต่น้ำค่ะทุกคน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  ค่อยๆนะ ค่อยๆค่ะ ทาดาเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่เขาต้องไม่ติดมือแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อเยลลี่เยลลี่แบบนี้เลยเห็นปะเหมือนจะเหลวแต่ว่าไม่ได้เหลวนะคะ เหมือนจะติดมือแต่ว่าก็ติดมือนะคะแซวแซว เหมือนจะติดมือแต่ก็ไม่ติดมือนะคะเป็นเนื้อหยุยๆแบบนี้นะคะ มีความเป็นพรีชเลย เห็นไหมละลายเลยค่ะละลายละลาย จับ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 อย่างนี้เลยนะคะเป็นน้ำพี โอ้สวย ดู สวยมากทุกคน เอาไปลองทำกันดูได้นะคะ ตอนผสมน้ำยาค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเนาะ ต้องค่อยๆคน ค่อยๆผสมนะคะ ใส่น้ำเยอะมันก็จะเป็นยากหน่อยเนาะ น้ำยาก็ค่อนข้างที่จะต้องปริมาณเป๊ะๆหน่อยค่ะ หอมค่ะ สูตรนี้ไปลองทำดูได้นะคะ หอมฟุ้งฟิ้งทางบ้านแน่นอนนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาอะไรมาฝากอีกแล้วติดตามให้ดีนะ มีใครอยากให้เล่นไอเดนอีกใช่ไหมคะ จริงๆก็เล่นทุกวันนะ ออกวันละคลิปก็ได้แล้วเนี่ย เล่นทุกวันเหมือนกันนะ ชอบเล่นเนาะ แต่มันก็จะเป็นแบบคอนเทนต์เดิมๆหรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยได้เล่นอะไร เล่นทหารรับจ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่นแต่ลงแรงเท่านั้นนะคะทุกคน ก็เกมมันก็จะค่อนข้างเป็นอย่างนั้น ส่วนตัวก็ชอบมากๆเลยนะไอเดน ดูเขาแข่งด้วยนะทุกคน ชอบมาก ชอบความแบบถอดรหัส ชอบความคิดที่แบบเป็นทีมเวิร์กอะไรอย่างงี้เนาะ ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นคนที่รู้จักกันมาก่อน ก็ทุกคนต้องรู้หน้าที่ตัวเองแล้วเป็นทีมเวิร์ก ชอบเกมนี้นะคะ อยากให้เล่นอีก คอมเมนต์อีกนะคะ เดี๋ยวจะเล่นแน่นอน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ